สวัสดีครับ คลิปนี้ผมจะมาวิเคราะห์หุ้น PTT แบบ Hybrid ไม่ว่าจะเป็นพื้นฐานรวมถึงการวิเคราะห์ทางเทคนิคว่าหุ้นตัวนี้เป็นยังไงกับผม Mr.Nick ก่อนอื่นนะครับก็มารู้จัก PTT กันหน่อยนะครับ ส่วนใหญ่ทุกคนก็รู้จักปตท.อยู่แล้ว ปตท.นะครับทำธุรกิจเกี่ยวกับน้ำมันนะครับ แต่ว่าเอาจริงๆนะครับ PTT เป็นหุ้นแนว Holding Company นะครับ ก็มีบริษัทย่อยค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ ไม่ว่าจะเป็น IRPC PTTGC TOP รวมถึง OR เองนะครับ ก็ส่วนใหญ่ก็อยู่ภายใต้หุ้น PTT คราวนี้นะครับมาดูในส่วนของงบการเงินสำหรับในส่วนงบการเงินในหน้านี้นะครับ งบการเงินของ PTT ยังอยู่ไตรมาส 3 แต่ว่างบไตรมาส 4 ของ PTT ได้ออกมาแล้ว เดี๋ยวเรามาวิเคราะห์งบการเงิน และก็ราคาปัจจุบันของหุ้น PTT ซึ่งงบกำไรล่าสุดนะครับของปี 2564 ก็อยู่ที่ 108,000 ล้าน ผมก็เอาข้อมูลนะครับมาลงใน Excel เพื่อวิเคราะห์ให้ง่ายขึ้น คราวนี้ครับเรามาดูในส่วนของกำไรสุทธินะครับ PTT นะครับมีกำไรสุทธินะครับในปี 2521 อยู่ที่ 108,000 ล้านนะครับ ถ้าเทียบกับในอดีตนะครับ ย้อนหลัง 2 ปีก็ถือว่าสูงที่สุดเลยนะครับ แต่ว่าไม่สูงเท่ากับปี 2561 แต่ว่าใกล้เคียงกับปี 2561 ปัจจุบันนะครับมาดูในส่วนของค่า BV กันก่อนนะครับ ด้วยราคาปัจจุบัน 39.5 นะครับ ค่า BV อยู่ที่ 1.15 นะครับ ก็ค่อนข้างที่จะต่ำกว่าในอดีต ก็ถือว่าค่า BV หรือราคานี้ค่อนข้างที่จะถูกในส่วนของค่า BV ในส่วนของค่า PE นะครับ ด้วยกำไร 108,000 ล้าน ค่า PE อยู่ที่ 10 เทียบกับในอดีตก็ถือว่าต่ำสุดในอดีตนะครับ ก็ถ้ามองในมุมกว้างๆนะครับ ด้วยงบกำไรขนาดนี้ ค่า PE และ BV ขนาดนี้ถือว่า PTT นะครับมีราคาที่ค่อนข้างที่จะถูก ในมุมพื้นฐานนะครับ การวิเคราะห์หุ้นน้ำมันนะครับ ผมว่าไม่สามารถที่จะวิเคราะห์ด้วยค่า PE และก็ BV เพียงอย่างเดียว เพราะว่ามันมีปัจจัยในส่วนของราคาน้ำมันตลาดโลกนะครับที่ผันผวนรวมถึงความต้องการของตลาดโลกในส่วนของธุรกิจน้ำมัน คราวนี้เรามาดูในส่วนของเงินปันผลด้วยราคา 39.5 ค่าเฉลี่ยเงินปันผล 39.5 นะครับ เงินปันผลจะอยู่ประมาณ 4-5% แล้วก็ล่าสุดจากข้อมูลที่ผมได้มาจะมีการจ่ายเงินปันผลประมาณ 80 สตางค์ต้นเดือน 3 เป็นเรทที่ค่อนข้างที่จะน่าสนใจ แต่โดยทั่วไปแล้วธุรกิจน้ำมันจ่ายเงินปันผลค่อนข้างที่จะสูงอยู่แล้ว รวมถึงราคาหุ้นที่ผันผวนด้วย คราวนี้นะครับเรามาวิเคราะห์ upside downside กันนิดนึงนะครับด้วยพื้นฐาน ปัจจุบันนะครับราคาของปตท.อยู่ที่ 39.5 ถ้าเราคิดว่าปตท.นะครับ จะมีราคากลับไปที่ 46 บาท ด้วยกำไรที่ใกล้เคียงกับปี 2561 upside ก็อยู่ประมาณ 14% นะครับก็ถือว่าค่อนข้างที่จะน่าสนใจ แต่ว่าหุ้นน้ำมันนะครับก็มีความผันผวนสูงนะครับไม่ใช่ว่ากำไรดีหุ้นขึ้นมันมีหลายปัจจัย ซึ่งอาจจะมีโอกาสลงได้เหมือนกัน คราวนี้นะครับเราก็มาวิเคราะห์ความเสี่ยงในส่วนของ downside นิดนึง ในส่วนของ downside นะครับผมจะใช้ราคาต่ำสุดนะครับตั้งแต่ PTT มีด้วยข้อมูลของเซ็ตก็คือราคา 38 บาท ราคาปัจจุบันอยู่ที่ 39.5 ก็มีความเสี่ยงที่หุ้นจะปรับราคาลดลงอยู่ที่ 3.95% ในส่วนนี้ คราวนี้เรามาวิเคราะห์ทางเทคนิคกันนิดหนึ่งนะครับ PTT ราคาปัจจุบันอยู่ที่ 39.5 นะครับ เราวิเคราะห์ด้วยเส้น EMA 144 233 377 ด้วย Time Frame Day เราจะเห็นว่าราคา PTT นะครับอยู่เหนือเส้น EMA 144 233 377 ก็สื่อเป็นนัยว่าตอนนี้ PTT ยังอยู่ในแนวโน้มขาขึ้น คราวนี้นะครับเรามาดูในส่วนของ MACD นะครับด้วย Time Frame Day มีการ confirm นะครับตั้งแต่วันที่ 4 เดือน 2 นะครับว่าเป็นสัญญาณของขาขึ้น แต่ว่าล่าสุดวันที่ 18 MACD ส่งสัญญาณว่าจะเป็น Divergent Bearish นะครับ ก็คือเริ่มส่งสัญญาณว่าจะเป็นเทรนขาลงแล้ว แล้วก็ RSI นะครับ ก็มีแนวโน้มที่จะลดลงนะครับ ตัดกับเส้น EMA 55 นะครับ ก็มีแนวโน้มว่า PTT นะครับ จะมีการย่อตัว ซึ่งปัจจุบันนะครับ แรงรับของ PTT อยู่ที่ 39.5 นะครับ แต่ว่าเป็นแรงรับที่ค่อนข้างแข็งแกร่งจาก volume ที่เห็นนะครับ ก็ประมาณ 14 ล้าน หรือมากกว่าปกติ 2.5 เท่า ถ้าหลุดแรงรับนี้แล้วนะ ก็ถือว่าค่อนข้างที่จะอันตราย มีแนวโน้มที่จะปรับตัวลดลงใน Time Frame ระยะสั้นๆ สำหรับนักลงทุนสาย Hybrid นะครับที่ชอบถือหุ้นยาวๆ เน้นเงินปันผล เรามาวิเคราะห์เทคนิคใน Time Frame ที่มันใหญ่ขึ้นนะครับ ก็คือ Week สำหรับคนที่ต้องการถือหุ้นยาวๆ ด้วย Time Frame Week นะครับ PTT เนี่ยมีสัญญาณว่าเป็น Divergent ขาขึ้นเมื่อวันที่ 27 เดือน 12 นะครับ ก็ยังเป็นสัญญาณว่าขาขึ้นอยู่ RSI นะครับ ก็ตัดเส้น EMA 55 นะครับ แล้วก็เกิน 50 ตลอดนะครับสำหรับระยะยาวนะครับ PTT ก็ถือว่ายังเป็นขาขึ้นสำหรับนักลงทุนแนว VI เลยนะครับ ที่ต้องการใช้เทคนิค Support นะครับแล้วต้องการถือหุ้นยาวๆ ไม่ขายเลย เรามาดูในส่วนของ Time Frame ที่เป็นเดือนกันเลย ด้วย Time Frame ที่เป็นเดือน MACD นะครับ MACD มีการตัดนะครับ เมื่อวันที่ 1 เดือน 11 ปี 2021 ว่าเป็นขาขึ้นนะครับ แต่ว่ายังอยู่ในโซนลบอยู่ แต่ว่า confirm ค่อนข้างที่จะชัดว่ายังเป็นขาขึ้นนะครับ ค่า RSI ก็เริ่มตัดนะครับ มากกว่า EMA 55 แล้วก็มากกว่าค่า 50 ก็ขอสรุปสั้นๆนะครับสำหรับการวิเคราะห์ทางเทคนิค PTT นะครับ ถ้าถือสั้นๆเนี่ยมีโอกาสย่อตัวค่อนข้างที่จะสูงนะครับ ด้วย MACD ที่มีโอกาสที่จะตัดลงนะครับ มีโอกาสที่จะทะลุแนวนี้นะครับ แล้วก็ลงมาถึง 38 ได้ แต่สำหรับคนที่ต้องการถือยาวๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสัญญาณ Week หรือว่าสัญญาณที่เป็นมันนะครับ ก็มีแนวโน้มที่ยังเป็นขาขึ้นอยู่ รวมถึงในอดีตนะครับ ปตท.ก็มีราคาเคยสูงถึง 44 บาท แล้วก็ถึง 50 กว่าบาทเลยนะครับ อันนี้ก็ไม่รู้ว่าขึ้นไปได้ยังไงนะครับในส่วนนี้ แต่ว่าก็มีโอกาสลงต่ำจนถึง 20-30 กว่าบาทก็มีนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ การลงทุนมีความเสี่ยงนะครับ ก็แล้วแต่นักลงทุนแต่ละท่านนะครับ จะวิเคราะห์ก่อนจบคลิปนะครับ ก็ขอจบด้วยกฎเหล็กของปีเตอร์ลินช์นั่นก็คือห้ามเชื่อปีเตอร์ลินช์นั่นหมายถึงว่าการลงทุนห้ามเชื่อใครเด็ดขาด อันนี้เป็นบทวิเคราะห์ที่ไม่ได้ทำมาเพื่อชี้นำให้ซื้อหรือขายหุ้น คลิปนี้นะครับก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ กับผม Mr.Nick.